เมื่อแฟนขอลดสถานะ ให้ทำแบบนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง ให้เห็นด้วยกับเขา และบอกเขาว่า เรา ก็รู้สึก ว่าเรานั้นมีส่วนผิดเหมือนกัน บางครั้งเราอาจจะพูดไม่ดีกับเขา ทำให้เขารู้สึกแย่ และให้เราบอกว่าเราเคารพการตัดสินใจของเขานะคะ ห้ามทะเลาะ ห้ามพูดไม่ดี ห้ามเหวี่ยงวีนใดๆทั้งสิ้น เพื่อที่ ให้เขาลิงก์ใบหน้าเราไว้กับความรู้สึกดีๆก่อนที่จะจากกันนั่นเองค่ะ ข้อที่สองนะคะ ให้หยุดตามไล่ล่าเขา หยุดโทร หยุดส่งข้อความ ประชดประชันหรือห้ามตามตื้อง้อขอคืนดี ขอความเห็นใจใดๆทั้งสิ้นนะคะ ยิ่งวิ่งตาม ยิ่งวิ่งไล่ เขาก็จะยิ่งรู้สึกแย่ รู้สึกลิงก์หน้าเราไว้กับความรู้สึกแย่ๆค่ะ เพราะว่าการที่เขาขอลดสถานะนั่นหมายความว่าเขาไม่อินกับเราแล้ว เขาไม่ได้อยากยืนอยู่จุดนี้แล้ว นะคะ เพราะฉะนั้นให้เราหยุด วิ่งตามไล่ล่าเขาค่ะ ข้อที่สาม เมื่อเราหยุดวิ่งตามไล่ล่าแล้ว ให้เราหันกลับมา ปรับปรุงตัวเองอย่างเร่งด่วนพัฒนาตัวเองค่ะ เสื้อผ้าหน้าผมต่างๆ ถ้าเราเปลี่ยนได้ เปลี่ยนลุคได้ เปลี่ยนเลยค่ะ เปลี่ยนทันทีเลย เปลี่ยนโปรไฟล์ เฟซบุ๊ก ใหม่ เปลี่ยนสีผมใหม่ เปลี่ยนภายนอกมันมองเห็น ได้เร็วค่ะ เพราะว่าคนนั้นจะตัดสินจากภาพที่เขามองเห็นก่อน เขาเมื่อเขาเห็นเรา อัพรูปลงเฟซ เขาก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเราไม่รู้สึกเสียใจเลย ทำไมเราไม่เห็นเศร้าอะไรเลย เขาจะ รู้สึกแปลกใจ และเขาจะเป็นฝ่ายที่มาตามส่องตามสืบตามดูชีวิตเราเองค่ะ นะคะ แล้วข้อที่สี่สุดท้ายก็คือ อย่าตอบแชทกลับทันที เมื่อเขาสงสัย เมื่อเขาเห็นการเปลี่ยนแปลงของเรา แน่นอนเขาอะต้องทักมาแน่ ไม่ว่าจะทางแชททางไลน์ ให้เราทำเหมือนว่า เออ เราไม่ได้ว่างนะ เราไม่ได้รอเขานะ เราไม่ได้นั่งรอเขากลับมาอย่างเดียวนะ เรามีอะไรทำ ให้เราทำตัวลึกลับบ้าง ไปเที่ยวกับเพื่อน เป็นการที่เรานั้นพลิกเกมค่ะ ให้เขากลับมาตามไล่ล่าเรา แทนที่เราจะไป ไล่ล่าเขา เขาจะเป็นฝ่ายวิ่งกลับมาหาเราและขอสถานะกับเราเองค่ะ